ประธานโจ ไม่ต้องหนีค่ะ
เธออย่าตามมานะ
เดี๋ยวประธานโจประธานโจประธานโจอย่าวิ่งหนีฉันสิคะประธานโจ
เธอไม่ต้องตามมา
ประธานโจคุณบอกฉันมาเถอะนะ
เลิกตามได้แล้ว
ถ้าคุณไม่บอกฉันจะรักษาคุณได้ยังไงเล่า
เลิกตามเถอะ เลิกตามฉันได้แล้ว
เฮ้ยเอาอีกแล้วประธานโจ ประธานโจคะ ประธานโจ ประธานโจ ประธานโจเจอตัวแล้ว อ่ะเดี๋ยวเข้าไปค่ะ
สุฮาวะเธอจะทำบ้าอะไร
กว่าจะจับได้ปล่อยไปก็โง่สิฮะเอาล่ะมีแค่เราแล้ว ถ้าคุณอายไม่อยากพูดออกมาแล้วก็กระซิบบอกฉันได้นะ
ปล่อยฉันออกไปปล่อยฉันนะปล่อยฉันออกไปนะ
ไม่ได้ ต้องบอกฉันก่อนค่ะ ไม่ได้
เราอยู่ใกล้กัน เกินไปแล้ว
ขอโทษค่ะ งั้นพวกเราก็ ออกไปคุยกันเถอะค่ะ
ฮะ